สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันกับการซื้อเหรียญใน Bitkub นะคะ ก็คือมีเพื่อนๆมือใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่วันนี้แบบเขียวทั้งกระดานเลยนะคะ และใน wallet ของเรานะคะ ก็มีตังค์อยู่แค่ 16 บาทเท่านั้น โอ้ซื้ออะไรได้มีแต่ราคาแพงๆทั้งนั้นเลย ไหนดูซิ ก็มียายอะค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อยายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ยายอยู่ที่ 2.09 นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เงินทำงานนะคะ ก็คือเงิน 16 บาทของเรา เดี๋ยวเราขอไปดูกราฟวันกันก่อนนะคะ พอเข้ามาดูเราเห็นแล้วว่ายายจะขึ้นแน่ๆ แต่เราจะซื้อลง ตั้งราคาไว้ต่ำกว่าที่เห็นนะคะ เราซื้อที่ 16 บาท ราคายายเราซื้อสู่ 2.08 ได้มา 7 เหรียญกว่านะคะ ตั้งไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วไปเช็คออเดอร์กัน แค่นี้เอง เราก็จะเห็นออเดอร์เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วถ้ายาย match ยายลงมา 2.08 match ปุ๊บ เราก็ได้มาแล้ว 7 เหรียญกว่า รอไปยาวๆเลยค่ะ